มาแล้วมาแล้ว น้องดิว สบายดี
สบายดีมากนะลูก
สบายดีงามๆลูกวาง
สบายดีป่ะลุง
โอ้ ยโอ้ยร้านข่อยตาแพง กินบ่ข้าวโพด กินบ่ลูก
อันนี้เอาโพดดิ
เอาบ่ เอาบ่ลูก
เอา
เอา
มาดี
โอ้ยไปดีขอบใจเด้อ
ขอบใจเลย
โอ้ยขอบใจเด้อ เบิ่งเบิ่งได้สามผัก เบิ่งต้องเอาคนละผัก เบิ่ง น้ำจะคนเนาะ ต้องเอาคนละผักนะ เดี๋ยวจะไปให้ป้านวลด้วย น้องดิวน้องพิว แม่ ห้าหกผักเอาไปเผื่ออาเท่าน้ำลูกเผื่ออาเท่ามา พอดีหกคนหก เอาขอบใจเด้องามๆลูก ขอบใจขอบใจเด้องามๆก่อน อุ้ยหลานข่อยผม ล้างล้างเลี้ยว
ขอบใจเด้อสบายดี เป็นแม่ซ่าต้องมอบว่าพี่สิ
<laughs> เอาหิวเอาน้ำน่องเนี่ยติลูก หิวเอาน้ำน่องแน่ คนละทงหิวเมื่อลูกเมื่อชู เมื่อชูแม่ใหญ่กินน้ำไว้แฮะ ให้ใหญ่เท่าเนี่ยเด้อลูกเด้อให้ใหญ่เท่าเขามาเด้อ คนละพัก บาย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  หากะมาแต่ในเมืองพี่น้องจนค่ำ จนค่ำรถก็จะพอยตารถก็พอยฮิพี จะเอาข้าวโพดไปให้ป้านวล ถุงหนึ่งโอ้ยมาขำมาเมืด เอาไว้กินกระทงหนึ่งป้าเมาเอาไว้กินถุงหนึ่งพี่น้อง พุทธนั่นแหละ บ่ได้ให้ลุงที่ซ้ำลุงที่เมื่อก่อน ลุงที่ก็อยู่หน้าพวกใกล้ๆ เอ้ย ได้ข้าวโพดต้มมาให้ บุญหล่นทับอีกแหละ บุญปากละปาก ปาก
สบายดี
อ่ะ มื้อนี่แจกข้าวโพด52ถุงบ่ประมาณนั่นแหละ
ขอบมกขอบใจหลาย
พ่วมสิไปปากซอง พ่วมสิไปปากซองผัดแม่เตี้ยผัด มีผู้ใหญ่เอื้อยทั้งไต้หวันซื้อข้าวโพดให้อีกผู้เก่านั่นแหละ
ๆเออ
ซื้อข้าวโพดให้อัน ให้ป้าเม้าแจก พี่น้องอยู่วัดว่าซั่น เฮ็ดเวียก
บ่ได้อันนั้น
หึ
อูปลาซิวเห็ดมันเลยคือคืนอยู่คนเดียว
อู ไปสอนบ่
นะบ่แล้วอูมาแต่มื้อนั่นแหละ
โอ้ย มันหอมผักกะแยงเด้ อู้บ่ได้ใส่หมักพริกบ่เผื่อน้องสไปบ่
เดี๋ยวเนาะสไป
บ่ทันเข้าฮอดเฮือนได้ดีมาแล้วก็มาหากัน
แล้วก็สิทอดปลาลงกิมหันในมื้ออื่นวันพระเด้
วันพระเฮาหาก็มาแต่ปากซอก
วันพระแล้วก็สิเอาอันนี้แน่
ลงวัดเนาะ
ทอดปลาแน่ เฮ็ดลงวัดพร้อม
มื้ออื่นวันศีล
มื้ออื่นวันศีลเพราะว่า
วันศีลใหญ่พี่น้องมื้ออื่น
แม่น เพิ่นว่าจีบัดอันหยังจีบัดเขาจีพร้อมได้
จีข้าวจี่นำบ่เอื้อย
แม่น
บุญข้าวจี่บ่
แม่นบุญเขาจี ก็เลยเฮ็ดที่หลายอย่างถึงก๋วยเตี๋ยวร้านก็ส่ง
ถวายสังฆทานบุญข้าวจี่อีก
แม่น
น่ะมีแต่บุญพี่น้อง ขอเชิญชวน ทำบุญน้อมจิตน้อมใจได้พี่น้องเอ้ยมื้ออื่น บ่แม่นว่าเชิญชวนหยังดอกน้อมจิตน้อมใจโมทนาได้นำกันมื้ออื่น สิตื่นทันอยู่บ่เนาะ <laughs> สิตื่นทันอยู่บ่เด้ กลับมาแบ่งข้าวโพดให้ สาวหลังน่ะ2 ถุงพอหลายคนได้ถือผู้ละพัก
แม่น
บัดอะไรน่ะ ยันบ่ทั่วอยู่ให้ร้านถุงเดียว ผัวว่านนี่ก็ ให้อยู่ เลาะโอ้ยลืมข้าวน่ะข้าวแน่ ก็อยากเนาะพี่น้องเนาะให้ผู้อื่นนำผู้เฒ่าเด้
เออ
ได้ยินว่าผู้เฒ่าอยาก แม่ใหญ่สู้แม่ใหญ่พัน ก็เลยฝากไปให้
อืม
วันนี้ฝากให้แม่ใหญ่สู้แม่ใหญ่พัน แล้วก็ฝากให้อันเท่าอันแอดมอสร้านปะทองเด้ อันผู้เข้าบ่มานะ
อืม
ฝากให้ ผู้เฒ่าก็ให้ได้กินพี่น้องให้ได้กินนำกัน มันมีหลายถุงเด้ มาหาป้าเม้านี่แจกบ่อั้นพี่น้อง <laughs> ป้าเม้าแจกบ่อั้นมาโลดบ่ต้องห่วงแม่เตี้ยนะห่วงว่ายันป้าเม้าแจกบ่เบิดว่าเห็นคนงานบ่หลายอย่า เจ้าอย่าไปคิด ว่ามันสิบ่เบิดนะ ผู้ถ่ากินอันผู้ไปบ่ได้ก็มีอยู่บ้านเพ่
อันนี้นั่นปลา ปลาเข็งเอามามื้อนี้ประมาณ
เฮาก็บ่ทันเฮ็ดกินนะเอ้ย
แล้วก็ ปลาเข็งเอามามื้อนั้นกับปลาสอนแน่ปลาดุกอันนั้นมามื้อนั้นแน่ แล้วก็สิเฮ็ดลงจำหันนำลงอันนั้น
ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ นำเอื้อยเด้อเอื้อยทางไต้หวันที่มีจิตใจเมตตาเนาะให้ป้าเม้าเป็นสะพานบุญให้ กะสาวหลังเป็นผู้ซอยมื้อนี้ค่ะป้าเม้าก็ผู้เดียวก็เฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้องต้องหาพี่หาน้องซอย มันจังสิสำเร็จง่าย
เอ้าปานนวลก็ ขอขอบมกขอบใจป้าเม้าเป็นสะพานบุญแล้วก็
โดย
ผู้อยู่ไต้หวันเนาะผู้ใหญ่ใจดี
โดย โดย
มาช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ได้กินเนาะเอ้ยเนาะคันซื้อกระทง20
ได้อยู่ได้กิน
บาทได้พี่น้อง
แม่น
20 บาทจังได้กิน เงินคำก็หายากแต่ว่าบ้านเฮาก็ยังได้อยู่ได้กินเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เงินคำก็หายากกับ แม่น ສ່ຳນີ້ສາມຜັກມັນກໍ 20 บาทเนาะ
20 บาท บางถุงน่ะ บางเจ้าแฮ่งสองผักซ้ำเอื้อย
แม่น
บางเจ้าแฮ่งสองผัก 20 บาทนะ อันนี้ยังว่าแซ่บเด้ข้าวโพดนี่ แล้วก็ สำพอ เมื่อวานนี่ก็เอาแบ่งให้น้องฮาน และมื้อนี้ก็เลยให้แต่น้องน้ำสามผัก ให้แต่ผู้มาเฮ็ดเวียก ให้น้องน้ำถุงหนึ่ง แล้วก็คลิปก็ส้มต่อกันแหละ ถ่ายคลิปน้องฮานไว้อยู่เมื่อวานนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง คือว่าถ่ายไว้บ่ หรือเอาลงแล้วบ่ แม่นป้าเม้าเอาลงแล้วบ่เนาะ จำบ่ได้ปานใด คร่าวๆ พี่น้องเอ้ย ลางเทื่อก็เวียกงานหลายก็สับสนกับเวียกก็สิหลงๆ แหน่
เป็นแนวใดเย็บผ้าเจ้าป้าเม้า มื้อนี้ได้เย็บบ่
ได้เย็บได้ยังบ่ได้เย็บซ้ำ
<laughs> ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ งานป้าเม้าก็ยังตกค้างอยู่ในอันจักรนั่นแหละพี่น้อง เจ้ามัวแต่ไปก็ไปกับ ห้วย เงินมันก็สิเหียนเข้าเหียนเข้าแล้วเนาะ ของบ่เงินก็อยู่ในหยิบผ้าหั้น บัดบ่ได้หยิบผ้ามีแต่ไปแล้วมีแต่สายย่อยบัดนี้ สายจ่ายเงิน จ่ายไปจ่ายมามันก็สิเหลือแต่อันอีหยัง เหลือแต่หมอยกับฮอยยิ้ม <laughs> เฮาเมือก็เด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ
เออ เฮาสิเมือกินกับป่นอันเก่าหั้นแหละ แต่มื้อเช้านี่บ่บูดติเนาะ
บ่บูดดอก
ใส่
ใส่ตู้เย็นบ่
บ่
อ้าว
บ่ได้เอาเข้าซ้ำ สิบูดอยู่บ่ในตู้กับข้าว
มันก็บ่แน่นอนเด้
บ่แน่บ่นอนบ่
แม่น
เผื่อมาฮอดเฮือนนี่จนค่ำจนมืด ขับไวก็บ่ได้เด้พี่น้อง ค่อยไปค่อยมา วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เฒ่า มอเตอร์ไซค์แก่ๆ บ่ได้อันนั้นเนาะ เปิดไฟ เด้ งานก็ยังค้างอยู่บ่แล้วจักเทื่อ ก็กุ้มใจอยู่ว่า นี่ละ บ่อนหาเงินป้าเม้าอันนี้ คันงานบ่เดินเงินก็บ่เดินเลยนี่ <laughs> กอง <laughs> โอ้ย ตามเรื่อง กระเป๋าเอามาแต่ไทยก็ยังบ่ทันได้อันเก็บซ้ำ เดี๋ยวสิเอาเสื้อผ้าออก แล้วก็สิเอากระเป๋าไปซัก เก็บใส่ตู้ไว้ อาหารแลง อาหารแลงของป้าเม้าเว้ย ป่นปลาทูหน้างอ มื้ออื่นผัดเป็นมื้อวันศีลอีกแล้ว ป๊าโธ่ อันนี้เป็นผัก อาหารแลงเด้อนี่ โอ้ย มีข้าวอยู่ <laughs> โอ้ อาหารแลง อาหารแลงมันบ่มีข้าว <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวสิหุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว อาหารแลงบ่ได้หม่าข้าว โอ้ย ตาย ตายเลยฉัน จะกินยังไงเนี่ย เก็บก่อน เดี๋ยวไปหุงข้าวซะก่อน โอ้ย จะแม่นเม้าเฮ็ดคักบาดนี้ มีแต่ไปเนาะเม้าเนาะ เอ้ย คันสิบ่กินผัดหิว ก็ต้องหุงเผื่อพวกนี้ด้วยเนี่ย นี่ หิวข้าวแล้วบ่ โอ้ หิวข้าวแล้วบ่ โอ้ พวกเจ้านี่ เอาคลิปนี้พาชมส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าแหน่เด้อ ขอขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนที่ติดตามตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าจ้า ปู้ ขี้ฝุ่นนี่ พ้อกันคลิปหน้า โชคดีเบิดทุกคน สบายดี